สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกุ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ นุ่มค่ะ
กุ๊กนะคะ
นุ่มค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ
นุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะกุ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ นุ่มค่ะ
กุ๊กนะคะ
นุ่มค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะกุ๊กกับพี่นุ่มก็จะพามาชมนะแด รถกระบะแครี่ของเรานะคะรุ่นนี้นะคะราคานะคะก็จะมีราคาเดียวเลยรุ่นเดียวเลยนะคะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
385,000 บาทนะคะ
สีขาวด้านนี้ กระบะจุบรรทุกได้1 ตันนะคะ ลูกค้ามาชมกันค่ะ
ไงนั่งสบายเปล่า
สบายนะ กระบะแข็งแรงมาก
บรรทุกได้1 ตันนะคะจะขนหมูขนวัวขนของขนข้าวขนฟางขนต้นไม้ขนคน
ไปเกี่ยวหญ้าให้วัว รับซักรีดใส่หลังคา ต่อเติม อยากทำอะไรทำได้ อยากขายอะไรขายได้
ใช่กุ๊กพี่นุ่มพร้อมจัดให้นะคะสำหรับกระบะแครี่คันนี้นะคะก็จะผ่อนอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
6,000 บาทนะคะพี่นุ่มใช้เงินเท่าไหร่
ใช้เงินนี่ประมาณไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ ลูกค้าก็เป็นเจ้าของได้แล้วค่ะคันนี้
ใช่ ค่ะหรือเริ่มต้นดาว 5% ไม่ต้องค้ำก็ได้นะคะอยากรู้เงื่อนไขอาชีพอะไรออกได้ไหมสอบถามกุ๊กกับพี่นุ่มได้เลยตามที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ